ดาวอังคารย้ายนะฮะจะกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะครับหรือว่าเรื่องของเงินทองและความสำเร็จนะครับในช่วงวันที่ 10 พฤษภาจนถึงวันที่ 30 มิถุนาเกือบ 2 เดือนถูกไหมครับแปลว่าจากนี้ไปนะฮะ 10 พฤษภาถึง 30 มิถุนาจะมีเรื่องดีๆนะฮะอะไรบ้างนะครับมันแน่นอนครับเรื่องเงินทองนะครับแล้วก็เรื่องของตัวช่วยอื่นๆนะครับรวมถึงเรื่องของผลงานที่ต้องการให้มันสำเร็จนะครับมันจะสำเร็จด้วยนะครับมีราศีอะไรบ้างดังนี้ฮะราศีแรกครับที่โดดเด่นมากๆครับคือราศีเมถุนฮะราศีเมถุนครับดาวอังคารนะฮะคือดาวโชคลาภนะฮะเขาย้ายไปราศีกรกฎเป็นเงินทองนะฮะโชคลาภเป็นเงินทองนะครับฝากแม่โชคก็โอเคละเงินทองก็โอเคอีกนะครับแสดงว่าเงินจะเยอะขึ้นนะครับใครอยู่ราศีเมถุนและมีไอเดียในการค้าขายช่วยให้คุณทำการตลาดเต็มที่ได้เลยนะฮะคนเราอยู่ราศีเมถุนครับสมมติว่าคุณจะเรียกว่าหาวิธีครับจะหาเงินนะครับในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในสายงานที่เราถนัดนะครับหรือที่เราอยากทำนะครับให้รีบทำนะฮะหรือถ้าคุณจะเจรจาติดต่อต่อรองนะครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครับ10 พฤษภาถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะฮะคุณทำช่วงนี้นะครับโอกาสได้กำไรมีนะครับสมมติว่าคุณเป็นนายหน้าเป็นคู่ค้าคู่เจรจาหรือว่าบางทีนะครับอาจจะอยากจะทำเรื่องกู้ยืมนะฮะโอกาสสำเร็จก็มีนะครับแปลว่าคนราศีเมถุนนะครับในช่วงอย่างนี้ไปก็เน้นเรื่องเงินทองก็จะโอกาสเรียกว่าโอกาสสำเร็จมีสูงนะฮะรวมถึงนะครับมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ด้วยนะฮะราศีต่อมาครับราศีที่2นะครับคือราศี ตุลนะครับราศีตุลอันเนี้ย ดาวอังคารคือเงินทองนะครับจะโคจรไปอยู่ในเรือนภพกรรมะนะฮะ งานนะครับในช่วงนี้มันจะกระตุ้นยอดเงินได้เต็มที่ครับสมมติว่าใครที่ทำงานอะไรบางอย่างอยู่นะฮะแล้ว เป็นช่วงที่เรากำลังจะคิดทำอะไรใหม่ๆหรือกำลังจะเร่ง speed การหาเงินหรือว่าเร่ง speed การตลาดนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับหรือว่าคุณกำลังจะทำธุรกิจธุรกรรมนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็มีโอกาสที่จะลงทุนนะฮะแล้วก่อให้เกิดรายได้นะครับรายได้ทางตรงหรือรายได้พิเศษด้วยนะฮะฉะนั้นคนราศีตุลถ้าสมมุติว่าคุณมีไอเดียนะฮะหรือมีความคิดที่อยากจะหาตัวเลขเงินทองนะครับในรูปแบบต่างๆนะฮะให้รีบทำครับโอกาสสำเร็จมีและที่สำคัญครับเป็นช่วงที่ถ้าใครที่ค้าขายนะฮะมันยิ่งชัดใหญ่นะครับโอกาสที่จะขายเราได้กำไรมีครับแต่ว่าคงต้องทำอะไรเยอะเพราะดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการเดินทางนะฮะดาวอังคารเป็นดาวแห่งการเหน็ดเหนื่อยนะครับถ้าเป็นดาวจันทร์นี่ชิวๆสบายๆหน่อยนะดาวศุกร์นี่ก็โอเคเหมือนกับนิ่งนองทอกแท็กสบายๆแบบมีอะไรที่มันสบายๆใจนะครับมันก็เรื่อยๆมาเอียงนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้เงินแต่ว่าอังคารเทพแห่งสงครามเทพแห่งนักรบเทพแห่งความเหน็ดเหนื่อยนะฮะมันอยู่ในตำแหน่งนี้มันก็ต้องว่ากันไปตามดาวนะครับคุณก็ต้องเล่นเกมตามดาวนะฮะแปลว่าอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นหน่อยนะหรือว่าถ้ามีใครมาชวนลงทุนหรือว่าจะทาบทามนะครับเราทำงานพิเศษแล้วก็ตามถ้าเรา คิดพิจารณานะครับแล้วโอเคมีเราว่างนะครับโอเคทำได้ทำนะครับแปลว่าอาจจะต้องเหนื่อยเยอะขึ้นนะครับเพื่ออาจจะมี OT นะฮะหรือว่าทำงานล่วงเวลานะฮะแต่อย่างน้อยมันจะมีความสำเร็จเรื่องเงินนะครับหรือว่าความสำเร็จในมุมของการงานนะครับโอเคนะฮะราศีต่อมาครับคือราศี พิจิกนะครับคนราศีพิจิกนะครับอันนี้ก็ยิ่งชัดเจนครับดาวประจำตัวนะคนราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับแล้วที่มานะครับในอดีตนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะฮะตัวเองอยู่มรณะฟังชื่อแล้วกลิ่นไม่ค่อยดีเลยไหมครับแล้วก็อยู่มาเกือบ2เดือนนะครับแสดงว่าคนราศีพิจิกนะครับก็เจอนะเรื่องของงานติดขัดนะครับเรื่องอุปสรรคแล้วก็เรื่องบางทีเรื่องของความอึดอัดใจไม่สบายกายใจนะครับดาวอังคารในเรือนดาวพุธมันคือการอึดอัดแล้วก็เครียดแล้วก็กังวลนะครับแล้วก็ไม่สบายใจนะฮะรวมถึงบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าในการย้ายนะครับ10 พฤษภาถึง 30 มิถุนาครับย้ายไปอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับสุภะหรือความสุขนะฮะนี่มันเป็น เรือนแห่งความสุขความสำเร็จนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะฮะแสดงว่าอะไรที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณไฟเต็มที่นะครับโอกาสสำเร็จมีสูงนะฮะหรือว่าจะเป็นงานนะครับงานประจำงานหลักงานรองนะฮะช่วงนี้พิจิกทำได้ทำเลยนะครับอย่าได้ว่างเว้นนะฮะดาวอังคารนะครับมาจากเจ้าเรือนภพอรินะครับโคจรมาสุภะด้วยนะครับแปลว่างานแก้ปัญหาช่วงนี้เยอะหน่อยแต่ว่ายิ่งแก้ยิ่งสำเร็จยิ่งได้เครดิตนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าอยู่ๆมีใครใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าให้ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากงานทำได้ก็ทำนะครับรวมถึงถ้าคุณมีไอเดียที่คิดอยากจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามนะครับในช่วงเดือน2เดือนนี้นะครับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและสำเร็จมีสูงนะครับฉะนั้นคนราศีพิจิกครับช่วงนี้ลุยเต็มงานเต็มที่นะครับงานมันจะเหนื่อยเยอะหน่อยคุณอาจจะกำลังปั้นงานอะไรบางอย่างอยู่นะครับแล้วมันก็เป็นขนาดงานที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะหรือมีผู้ใหญ่คาดหวังอะไรมากกว่าเดิมนะครับหรือว่าถ้าใครทำฟรีแลนซ์คุณก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะแล้วถึงจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นพิจิกนะครับเรื่องงานเด่นมากมันส่งผลเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็ความอึดอัดใจไม่สบายใจนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นพิจิกช่วงนี้ลุยงานได้เต็มที่นะหรือว่าถ้าเหนื่อยก็รู้ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มค่ามากนะฮะหรือว่าทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือว่าถ้าคุณกำลังปั้นงานบางอย่างอยู่แล้วคิดว่าจะส่งภายในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนี้นะครับโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับแล้วก็มีคนชื่นชมเผลอๆได้เงินทองด้วยนะครับก่อนถ้าเป็นออฟฟิศถ้าคุณทำงานออฟฟิศนะครับหรือทำงานองค์กรนะฮะคุณจะได้เครดิตนะครับเผลอๆอาจจะเป็นผลงานที่นำไปปรับนะครับในเรื่องของฐานเงินเดือนหรือว่าเรื่องของตำแหน่งนะครับในเวลาต่อมานะครับฉะนั้นลุยได้เต็มที่นะเดือน2เดือนนี้นะครับโอเคฮะราศีสุดท้ายครับคือราศีกันนะฮะคนราศีกันครับ ดาวอังคารนะครับนะและก็ที่สำคัญครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพสหชาติและเจ้าเรือนภพมรณะนะฮะจะโคจรมาอยู่ตำแหน่งโชคลาภหรือราภะนะครับนี่เพราะฉะนั้นมีคำว่าลาภะแปลว่าช่วงนี้นะครับงานบางอย่างที่คุณทำอยู่นะฮะหรือคุณปั้นอยู่นะครับหรือว่าคุณกำลังแก้ปัญหาอยู่นะฮะโอกาสที่จะสำเร็จมีครับมันจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับก็คือปัญหาอุปสรรคคือโชคลาภของคุณการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาในเรื่องของการงานคือโชคลาภของคุณการเดินทางความเหนื่อยยากลำบากนะฮะช่วงอย่างนี้ไปนะครับมันจะแปลงเป็นโชคลาภนะครับเขาโชคลาภในที่นี้อย่ามองเป็นเงินอย่างเดียวนะครับบางทีมองเป็นความสำเร็จมองเป็นเรื่องของคนช่วยเหลือมองเป็นเรื่องของมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับมองเป็นเรื่องของผลงานนะฮะที่จะไว้สะสมหรือว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเดิมนะครับรวมถึงนะครับในช่วงนี้ครับดาวอังคารนะฮะมีโอกาสได้ทำอย่างนะครับในช่วงนั้นเรียกเป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานที่ค้างคาในช่วงเวลาที่ผ่านมาสมมติว่าคุณทำงานบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วต้องเบรกงานนั้นนะครับเพื่อที่จะไปทำอะไรอื่นก่อนแล้วโอเคเวลาล่วงเลยมาแล้วโอกาสได้กลับมาทำอีกก็มีนะฮะหรือว่าถ้าใครที่ว่างงานอยู่โอกาสที่กลับมาทำในอาชีพเดิมๆนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนมาหลายอาชีพนะฮะแล้วโอเคไม่รู้ทำไงดีช่วงนี้อยากจะหารายได้พิเศษครับคุณก็ลองมองอาชีพเดิมนะครับว่ามีอะไรที่เคยทำและอะไรที่ทำแล้วได้เกิดเงินทองได้บ้างหรือว่าอาจจะเกิด connection แล้วค่อยแปลงเป็นเงินทองในเวลาต่อมานะฮะอะไรที่ทำได้ทำไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคนราศีกันนะครับในช่วงจากนี้ไปนะมันมีดวงผู้ใหญ่ก็เรียกผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วยนะครับและอีกอย่างครับในช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับชาวต่างชาติช่วงนี้เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็สุดท้ายมีโชคฟลุกๆนะครับมีโชค เรียกว่าทะเบียนรถนะครับหรือว่ายานพาหนะนะฮะ จะให้โชคลาภเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพสหชะนะครับคือเรื่องของรถนะครับหรือบางคนถามรถคันไหนก็คันไหนสักคันหนึ่งของบ้านเราแล้วกันบางคนมีหลายคันไงฮะหรือคันไหนที่เราชอบขับหรือว่าใช้บ่อยอะไรก็ได้นะครับนี่คือ ทั้ง4ราศีที่ดาวอังคารจะย้ายวันที่10เดือนพฤษภาคมนี้จนถึงวันที่30นะครับเดือนมิถุนาครับเกือบ2เดือนอย่างนี้ไปครับชีวิตเริ่มที่จะฟื้นตัวก็ดีขึ้นแต่ว่ายังเหนื่อยเหมือนเดิมครับดาวอังคารจำไว้นะครับคือเทพเป็นความเหนื่อยแต่ว่าเป็นการเหนื่อยแล้วได้อะไรที่แตกต่างกันนะทั้ง4ราศีนี้นะครับโอเคครับลุยเต็มที่อังคารย้ายเที่ยวนี้มีเรื่องดีๆมีเรื่องที่ทำให้ใจฟูเกิดขึ้นในชีวิตเราแน่นอนครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ